อาการสะอึกเกิดจากอะไรคะ แล้วมีวิธีการทำอย่างไรเพื่อให้แก้ไขอาการสะอึกได้ การสะอึกอันตรายหรือไม่ หรือแค่เป็นอาการธรรมดาหรือมีโรคร้ายแรงอยู่ในอาการสะอึกนั้นด้วยค่ะ เรามาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ คุยกันเรื่องของการสะอึกนะคะ รู้เรื่องนี้แล้วจะต้องสะอึกนะคะ จากละม่อมกล้าหาญพยาบาลหลานย่าโม พยาบาลเวชปฏิบัติครอบครัวปริญญาโท มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ทุกคนน่าจะเคยสะอึกส่วนมากนะคะ แต่เคยสงสัยไหมคะว่ามันเกิดจากอะไรนะคะ คนที่สะอึกเกิดจากการหดตัวอย่างเฉียบพลันนะคะ ของกล้ามเนื้อกระบังลมกับกล้ามเนื้อช่องอกนะคะ กับช่องท้องเนี่ยมันเกิดการหดตัวอย่างเฉียบพลัน แล้วทำให้เกิดกล่องเสียงมันหดตัวทันที แล้วเกิดการสะอึกค่ะ ซึ่งการสะอึกก็มีอยู่สองแบบนะคะ คือสะอึกระยะสั้นกับระยะยาว โดยทั่วไปถ้าสะอึกระยะสั้นง่ายๆสบายๆเนี่ยหายได้เองด้วยนะคะ แต่ละคนก็จะมีวิธีที่แก้ไขอาการสะอึกแตกต่างกันไป ใครมีวิธีเด็ดๆ เขียนใต้คลิปเพื่อแนะนำได้นะคะ เพราะว่าทุกคนน่าจะเคยแก้ไขด้วยตนเองแล้วประสบความสำเร็จในการแก้ไขอาการสะอึกแบบชั่วคราวนะคะ คือระยะสั้น แต่ถ้าเป็นระยะนานๆเนี่ย คือไม่หายเลยครึ่งวันค่อนวันไปแล้วเนี่ย ต้องพบแพทย์นะคะ เพราะว่าเป็นสัญญาณอันตราย คนที่สะอึกนานๆ อันตรายนะคะ ไม่ธรรมดานะ ที่ทำงานมาเคยเห็นหลายเคสมากเลยค่ะ ที่พอสะอึกแล้วก็สะอึกเรื้อรังนะคะ แล้วในที่สุดก็เสียชีวิตค่ะ เรามาดูดีกว่าว่าสาเหตุของการสะอึกคืออะไรนะคะ บางครั้งนะคะ คนที่สะอึกเรื้อรังนะ ในกรณีที่สะอึกเรื้อรังนานๆเนี่ย เกิน สามสี่ ชั่วโมงไปเนี่ย เจาะเลือดดูเนี่ย เราจะพบว่าสารเคมีในเลือดนะคะ เปลี่ยนแปลงไม่สมดุล Electrolyte Imbalance นั่นเองนะคะ อาจจะมีโพแทสเซียมไม่ไม่พอดี แคลเซียมขาดเกินสูงต่ำผิดปกตินะคะ หรือไม่ก็มีสารบางตัวนี่แหละสารเคมีในเลือดเรานี่แหละค่ะ ผิดปกติ บางคนก็มีน้ำตาลสูงเกินไปนะคะ ก็ต่ำเกินไปก็จะทำให้เกิดอาการสะอึกได้ บางคนก็มีโรคประจำตัวค่ะ เช่นพวกโรคเบาหวาน โรคหอบหืด โรคของระบบทางเดินหายใจค่ะ ปอดอักเสบ เยื่อหุ้มปอดอักเสบนะคะ หรือการทำงานของพวกหลอดลมผิดปกติพวกนี้ก็จะทำให้เกิดปัญหาเรื่องสะอึกเรื้อรังได้นะคะ หรือบางคนมีโรคเกี่ยวกับระบบสมองค่ะ เช่นเนื้องอกในสมอง โรคลมชัก เยื่อหุ้มสมองอักเสบ โรคเหล่านี้ก็จะกระตุ้นให้เกิดการสะอึกเรื้อรังได้นะคะ หรือโรคระบบทางเดินอาหารค่ะ เช่น กรดไหลย้อน ลำไส้อุดตัน ลำไส้อักเสบ สาเหตุของการสะอึกทั้งนั้นเลยค่ะ โรคของระบบเกี่ยวกับจิตใจนะคะ เช่น ภาวะซึมเศร้า ภาวะช็อก กลัวหรือตื่นเต้นตกใจมากเกินไป ก็ทำให้สะอึกเรื้อรังได้นะคะ แต่ถ้าเป็นการสะอึกระยะสั้นที่เกิดได้เป็นครั้งคราวแล้วหายได้เองนะคะ สาเหตุก็เกิดจากพฤติกรรมเรานี่แหละค่ะ เช่น การสูบบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์ พักผ่อนน้อย โรคเครียด ท้องอืดท้องเฟ้อ รับประทานอาหารเร็วเกินไป หรือกลืนเร็วๆ หรือรับประทานอาหารที่ร้อนจัดหรือเย็นจัด หรืออุณหภูมิห้องเปลี่ยนแปลง อย่างเงี้ย พวกนี้สามารถทำให้เกิดการสะอึกได้เลยค่ะ แต่หายได้เองง่ายๆ สาเหตุอีกอันนึงของการได้รับยาบางประเภทก็จะทำให้เกิดการสะอึกได้ค่ะ เช่น การได้รับยา กลุ่มยาชานะคะ ในระหว่างผ่าตัด การได้รับยาบาร์บิทูเรต ยากลุ่มกันชัก ยาคอร์ติโคสเตียรอยด์ที่ลดต้านการอักเสบลดบวมค่ะ ยาระงับประสาทเบนโซไดอะซีปีน ยาที่ให้เคมีบำบัดที่ฆ่าเซลล์มะเร็ง หรือยาระงับปวดนะคะ โอปิออยด์ พวกนี้จะกระตุ้นให้เกิดการสะอึกได้ง่ายเช่นกันค่ะ ระวังนะคะ อาการสะอึก อันตรายได้อย่างที่เตือนไปแล้วค่ะ มาดูว่าถ้าสะอึกแบบทั่วๆไประยะสั้นที่ไม่อันตรายนะคะ เรามีวิธีแก้ไขอย่างไรกันบ้าง สำหรับวิธีแก้อาการสะอึกเบื้องต้นนะคะ หลากหลายวิธีมาก บางคนก็ทำไปหลายวิธีเลย ก็สำเร็จหายบ้างไม่หายบ้างนะคะ ถ้าวิธีนี้ไม่หายก็เปลี่ยนเป็นอีกวิธีหนึ่งได้ ถึงจะไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มายืนยันแน่นอน แต่พวกเราก็ลองทำแล้วมันก็หายใช้ได้นะคะ บางคนก็ใช้วิธีทำให้ตกใจค่ะ เราอาจจะไปโกหกว่า เอ้ย คุณขโมยเงินเรามานะ เขาก็จะตั้งอกตั้งใจเถียงเราว่า เอ้ย ไม่ได้เอาไป หรืออะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะ ทำให้ลืมจังหวะการหายใจเลยจะหายสะอึกนะคะ ก็เลยอาการหายสะอึกตอนไหนก็ไม่รู้ มัวแต่ตั้งอกตั้งใจเถียง คือเราเบี่ยงเบนความสนใจนั่นเองค่ะ ควรใช้วิธีจิบน้ำเย็น หรือบางคนก็ใช้วิธีกั้นหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็กั้นไว้แล้วผ่อนออกยาวๆ หรือบางคนก็แบบนับหนึ่งถึงสิบอย่างนี้ค่ะ หรือกลืนน้ำตาลทรายประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะ โดยที่ ไม่ต้องละลายนะคะ คือกลืนเป็นเม็ดๆนะคะ น้ำตาลทรายใส่ปากกลืนเลยอย่างเงี้ยก็มีค่ะ หลายวิธีนะคะ ก็ลองไปใช้ดูค่ะ บางคนนะคะก็ใช้วิธีเอาถุงพลาสติกมาครอบจมูกครอบปากไว้นะคะ แล้วก็หายใจเข้าออกในในถุงพลาสติกนั่นแหละค่ะ ก็จะทำให้หายสะอึกได้ หรือใช้วิธีทำให้ตกใจหรือจาม อาจจะเอาเส้นผมนะคะ มาแย่ๆจมูกนะคะ หรือแย่หูแย่อะไรให้มันแบบจักจี้หรือให้ให้จามออกมาเงี้ย ก็จะทำให้หายสะอึกได้เช่นกันนะคะ เรามาดูค่ะว่าถ้าสะอึกเรื้อรังนานๆในกรณีที่มีโรคประจำตัวแล้วอันตรายเสี่ยงต่อการเสียชีวิตนะคะ ต้องรีบไปพบแพทย์ ถ้าไปหาหมอนะคะ อันนี้เคยฉีดยาให้คนไข้แล้ว เขาสะอึกทั้งคืนจริงๆค่ะ สะอึก พอฉีดยาไปหายสะอึกเลยนะคะ ตัวยาตัวนี้คือเมโทโคลพราไมด์ค่ะ หรือพลาซิลนั่นเองค่ะ ฉีดเข้าเส้นเลือดก็ได้ หรือฉีดเข้าสะโพกก็ได้ค่ะ เข้ากล้ามกล้ามเนื้อก็ได้ค่ะ หายสะอึกเลยนะคะ แต่เราต้องรักษาวิธีอื่นร่วมด้วย หมายถึงรักษาโรคประจำตัวเขา เช่นถ้าเขาขาดสารน้ำ หรือ electrolyte imbalance ไม่สมดุล เราก็ต้องแก้ไขภาวะขาดแคลเซียม ขาดโพแทสเซียม อย่างเงี้ยค่ะ ต้องรักษาแบบนี้ด้วย แล้วก็ดูความดันดูสัญญาณชีพทุกอย่างค่ะว่าชีพจรเป็นยังไง หัวใจเป็นยังไง ปอดเป็นยังไง ดีไหมทำงานดีไหม รักษาร่วมด้วยค่ะ แต่ยังมียาตัวอื่น ๆ ที่คุณหมอเขาใช้อีกนะคะ ถ้าไม่หายก็จะมียาฉีดร่วมด้วย หรือใช้วิธีใช้ไฟฟ้ากระตุ้นนะคะ หรือฉีดยาชาเพื่อให้เส้นประสาทที่ทำงานควบคุมการหดตัวของกระบังลมอะค่ะ ให้หยุดทำงานก่อน เพื่อให้ลดการสะอึกนั่นเองค่ะ เพราะว่าการสะอึกเรื้อรังอันตรายค่ะ ก็ได้ทราบวิธีเบื้องต้นกันง่าย ๆ แล้วนะคะ เรื่องของการสะอึกค่ะ ถ้าสะอึกต่อไปนี้นะคะ เราต้องดูแลสารน้ำในร่างกายให้สมดุลด้วยค่ะ ดื่มน้ำเยอะๆค่ะ แล้วก็หาสาเหตุของการสะอึกให้ได้ ถ้าไม่หายต้องพบแพทย์นะคะ สุขภาพดีสร้างได้ด้วยตัวเราเองค่ะ จากคลินิกเขาพญาปราบ ตำบลตะขบ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา สวัสดีค่ะ